คนนี่
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย งานเข่าพี่น้องฝนตก <laughs> เอาแลนบัดนี้เก็บของแลนพี่น้อง <laughs> เอาแล้วบัดนี้แลนแลนแลน เก็บของเก็บของ
ปลั๊กไฟเบะกี่ไฟแต่อีกปลั๊กไฟ
เก็บของแลน
นี่มาหอดนี่เลยมาท่านดอก มาสิท่าน จีจี จี จี โมจิ จี จักรยาน
ตากฝนแล้วเนี่ย โอ้โมจินี่ เอาเข้าให้นางก่อน ตอนนี้กำลังเก็บของนะท่าน
สายกิน
เดี๋ยวไปดูก่อนรถผมมีอะไรตากฝนไหม
โแล้วหาเจ้าเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ ฝนสาดพี่น้องเอ้ย
ตกใจ
ฝนตกฝนตก อย่าตากฝนนะ อ่าเก็บของ อืม
เดี๋ยวข้างหลังอ่ะเหยียบไว้อ่ะ ใครทำเลย ตรวจเลยพุ่มยัง ข้างเขา พอดีเย็นนอนแคบ
เออนอนคักเลยแบบนี้
อืม ตรวจเขา
ตักแบบนี้ เออวันนี้ตามเป้า เสร็จพอดีเลยเนาะคุณพ่อเนาะ แล้วแล้วนั่นวะเสื่อมตัวนั้นนะ
เหลืออยู่ทางนี้ล่ะ โอ้ยเก็บที่หลังเรามันอยู่ข้างใต้
เดี๋ยวเอ้ย ถือว่าโอเค
อยู่ข้างใต้เก็บที่หลังเลย
แต่ยังเก็บ น้อยเดียว
เดี๋ยววันอังคารค่อยมาขึ้นแปรนะท่าน วันอังคารค่อยมาขึ้นแปร อืม ส่วนโมจิก็ได้ลานกว้างๆเอาไว้แบบ นั่งล้างรถนะท่านคุณนะถอดเกิบได้เวลาที่เข้าห้องน้ำ
โอ้
อืม
เข้าเว้นถอดวะ
แต่เก่าห้องน้ำเก่าบ่ได้ถอด เออห้องน้ำใหม่บ่ได้เดี๋ยวเปื้อน <laughs> ผู้ใดเข้าห้องน้ำบ่ถอดเกิบนี่ก็โอ้ต้องเขียนไว้หน้าห้องน้ำแหละทั้งนั้น กรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้า เออ เผื่อมีชาวบ้านมาปวดเยี่ยวพอดี ต้องเขียนไว้หน้าบ้านหน้าห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะเหลือขึ้นแปเนาะ ขึ้นแปแปนี่ใส่กี่โต คำนวณมึงดู ข้างหน้านี่สาม เออข้างหน้าสาม หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกบ่ได้เลยเนาะต้องเป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดเนาะ เห็นบ่
ใช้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 เมตรบ่ครับ
หนึ่งสอง ฮะ
ใช้ แปดสิบหรือเมตร มันเมตร
บ่ยักมันเท่าไดนี่
เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ
เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเจ้าลองคำนวณมึงดูมันสิได้ คันเจ็ดนี่มันสิตกเท่าได
ครับก็เจ็ดเจ็ดสิบ
เออ เออ บ่สมมุติว่าเจ็ดแปดเจ็ดโตเนี่ยมันสิตกห่างกันเท่าได
แปดเจ็ดโตก็
เออ
สี่สิบเมตรเอ่อเมตรสิบ
ฮะ
เมตรสิบ
เมตรสิบบ่ แม่นบ่
ประมาณนี้นะ
โอ้ แปดก็บ่ได้อีกเนาะ เจ็ดก็ได้อยู่ดอกเนาะห่างๆกันจังน้อยเนาะ เอาเปไง เจ็ดเนาะสรุปเนาะ ใส่เจ็ดเอา สิใส่เก้าก็
แปดเก้าสิบสิบโตก็ดี
เจ็ด
ตรงนี้
แปดเก้าสิบเนาะรวมแล้วต้องใช้เหล็กแป้ในสิบ ความห่างฝั่งซ้ายปีกซ้ายปีกขวานำดิ ฝั่งละเท่าไหร่อยากได้
ห้าสิบกว่าตรงนี้
คำนวณเบิ่งว่าแผ่นหลังคามันสิเท่าไหร่ บัดแล้วจังคำนวณก็ได้ดอกคุณพ่อเอ้ย เออ สี่ห้าศูนย์บ่ สี่ห้าศูนย์ออกข้างนี่
เอาเป็นหกเอาเป็นหกเมตรพอดีเลยก็ได้ครับ
สี่ห้าศูนย์หกเมตรบ่ต้องตัดเลย
ไม่ต้องตัดเลย
แม่นบ่มันมันสิได้อยู่บ่ปีกมันสิงามอยู่บ่หกเมตรนี่หลังคา
หกเมตรแบบว่า ปีครั้งละครั้งละห้าสิบปี
จักแผ่น แม่นหลังคานี่มันสิตกจักแผ่น
อ่า
เฮาเฮาต้องคำนวณใส่หลังคานำเด้
ไอ้ มัน ความกว้างเลยแปดแปดสิบ
บ่หกเฮาสิเอาแปหกหกเมตรแม่นบ่เฮาต้องคำนวณว่าหลังคาเนี่ยมันสิพอดีกับหลังคาอยู่บ่ คันมันพอพอดีกับหลังคาเฮาต้องเชื่อมให้มันพอดีกับหลังคา <laughs> หลังคาเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อืม
เจ็ดสิบห้าซ้อนกันแล้ว
อ่า
เจ็ดสิบห้า
โอเค
เฮาสิเอาหกเมตรเลยมันมันสิลงโตกับหลังคาอยู่บ่ อย่าได้ได้ตืมอีกอยู่ อ่ะฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีมื้อนี้ เออ บรรยากาศคักขนาดเลย
สี่แผ่นสามเมตร สี่แผ่นสามเมตร แปดแผ่น
ฮะ
หกแปดแผ่นหกเมตรพอดี
แปดแผ่นหกเมตรพอดีบ่ มันลงโตเลยบ่ แม่นบอกคุณบ่ <laughs> มันขึ้นลงโตได้วะ หกเมตรเหรอ เอา บ่ต้องต่อเลยก็ได้สนะ คำมันลงโตก็เอาแล้วแล้ว ปีกปีกนี่มันมันสิลื่นออกข้างแล้วเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ละห้าสิบ
ข้างละห้าสิบงามอยู่บ่ ปกติผมนำเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นเด้ ปีกข้างมันเด้
คือครับตัวนี้ครับอ่า
มันสิบกรุดอยู่บ่ ค่อยว่า อันแปดแปดแผ่นแม่นบ่เมื่อกี้ที่เจ้าคำนวณน่ะ เอาเก้าแผ่นซะ
เอาแบบ
เออเพราะว่าปีกข้างมันหน่อยมันบ่งามเด้
น้อยบนห้าสิบ
เออห้าสิบเนี่ยมันหน่อยเลย มันเฮ็ดกูรูอยู่เลย เออ มันพออยู่บ่จะว่านะ
เพื่อไปโลดเพื่อไปเลย
ห้า ห้าสิบนะ
เพื่อไปโลด
เพื่อฝนสาดน้ำบ่เลย
แปด แปดสิบ
ห้าสิบบัด
ห้าสิบตันต้นเนาะ
เจ็ด กลูอยู่ได้เนาะ
จะดูดอยู่เนาะ
ขณะห้องน้ำนะคอยยังว่าเจ็ดสิบอยู่พุ่นน่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบแบบนี้
เออห้องน้ำเนี่ยน่ะนะ
เอาเป็นเก้า
คันวัดโตบ้านมันก็สิบ่เขินพุ่นล่ะ
เอาแผ่น
เอาเก้าแผ่น
เอาแผ่น
เอาเพื่อไปโลด
เออเอา
มันย่นได้
เป็นแปดสิบ
ถ้าบ่พอมันกระเทิน
มัน
มันย่นได้
เอาเก้าแผ่นเลย
หรือเก้าแผ่นพอดี
ถ้าเอาเอาแปดแผ่นมันมันมัน
มันกระเทิน
บ้านมันเหมือนจะ
เออบ่พอมันกระเทินอีก
มันจะเออเออนะ
ก็แผ่นมันเหลือเขาก็ยังย่นได้
แม่นเบิร์จะสังเกตเบื้องบ้านทั่วไปนะเขาสิบ่ได้ลื่นดอกห้าสิบนะอย่างน้อยก็แปดสิบเจ็ดสิบ แม่นบ่ล่ะ ห้าสิบนี่น่าสิเป็นห้องน้ำห้องน้ำนะได้อยู่งามอยู่ห้องน้ำนะ เนาะ ไปวัดดูห้องน้ำมันเท่าใดข่อยก็ลืมแล้ว <laughs> แม่นเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นบ่
เริ่มต้นประมาณ
ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนนะ เท่าใดกันแน่ หกสิบเนาะ
หกสิบ
โอ้หกสิบห้องน้ำ โตเฮือนห้าสิบก็คือสิ บ่งามเนาะ
ตาง
เออ บ่งามดอกคุณพ่อเอ้ย ห้องน้ำยังหกสิบเลย
จะครบเออจะเข้าแผ่น
เออแจ้พี่เด้มันซ้ำกันอยู่บ่ ปัดมือเจนี่
ตรงนี้น่าจะกวางกว่าจักหน่อย
อันนี้หกสิบสองเนาะเออเอา เอาละเก้าแผ่นนั่นละ ห้า ห้าสิบมันหน่อยพ้น เพื่อไว้ฝนสาดฝนยังเนี่ย เดี๋ยวฝนสาดเข้าหน้าต่าง เอาเก้าแผ่นต่อเนาะ ต่อประมาณ โอ้คันว่าเอาเปมาหกหกเมตรบ่ได้เชื่อมบ่ยังเลยโอ้ วานแล้วแหละ
ก็เอา
ต่อประมาณสัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบเซน
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบเซน ต่อเล็กแปดสิบเซน เอาโอเค ต่อเล็กจะเครื่องมือเนาะ อืม เอา รายการ ว่าตั้งแต่ทำบ้านมานี่กันบ่เคยนะห้าสิบเซนนะลื่นข้างนะมีแต่ เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ มันห้าสิบนี่มันจะไปสิขึ้นเคินในจังหน่อยนะ มันสิแบบ ทรงหน้ามาในจังหน่อย เออเอา ตามนั้นเนาะคุณพ่อเนาะ แต่ถ้าเราทำห้าสิบนี่ อันคอนข้างละห้าสิบนี่ก็คือคืองบก็สิประหยัดอยู่ จังน้อย ประหยัดเหล็กไป จะประหยัดแผ่นราคาไป แผ่นหนึ่ง เออ แต่ว่ามันอาจสิบ่งามปานใด พี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำนะจักเส้น
ห้องน้ำหกสิบ ห้องน้ำมัน มันเล็กจริงๆห้องน้ำนี่ห้าสิบก็งามอยู่ เออห้าสิบสี่สิบก็ได้ห้องน้ำมันน้อย แต่ตัวบ้านนี่ห้าสิบบ่ค่อยแนะนำ เออเอา ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เลยออกมาฝั่งละประมาณสัก
ลืมเอานั่นเข้าไว้บ่
เออสั่งมันวางไว้เท่านั้นละ วางไว้ทึงรถนั่นก็ได้คุณพ่อเอ้ยนั่นนะ
ไอ้เกะรถพนาในรถนะ
เออโอ้เดี๋ยวเอาของนะขึ้นรถด้วย
ก็จะเอาของขึ้นรถ
นี่เอาพวกนี้เอาเมื่อนี่ ระบบน้ำประปาเฮานี่บ่ได้เฮ็ดแล้ว บ่ได้ใช้แล้วตัวนี้ อืม อืม ไป ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย